สวัสดีค่ะ วันนี้ Bake Money จะชวนทำ muffin กล้วยหอมนูเทลล่าค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนยสดชนิดเค็มละลาย 75 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง นมสด 120 กรัม กล้วยหอมขนาดกลาง 2 ลูกนะคะ หรือถ้าชั่งน้ำหนักก็ 130 กรัมนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่นดิบ 100 กรัม น้ำตาลทรายป่น 120 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 180 กรัม แล้วก็ผงฟูอีก 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ เราจะร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์กับผงฟูเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วถ้าใครใช้เป็นเนยสดชนิดจืดละลายก็ให้ใส่เกลือลงไปในส่วนนี้ 1/4 ช้อนชาเลยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เราจะตีแบบไข่เจียวรอไว้เลยนะคะ จากนั้นก็จะบดกล้วยค่ะ ใช้ส้อมบดได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการแบบเนื้อกล้วยแบบละเอียดละเอียดจะเอาเข้าเครื่องปั่นอันนี้ก็ได้นะคะ หลังจากบดกล้วยได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมวอร์มเตาไว้ที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสไว้รอได้เลยนะคะ เพราะว่าในการทำ muffin อันนี้จะใช้ขั้นตอนไม่นานนะคะ วอร์มเตาหรือว่าใครใช้หม้ออบลมร้อนก็เปิดหม้ออบลมร้อนที่อุณหภูมิ 180 ไว้เลยค่ะ ส่วนใครจะใช้วิธีนึ่งก็ให้ต้มน้ำร้อนไว้เลยนะคะ เรามาลงมือผสมส่วนผสมแป้งกันเลยนะคะ ก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่เราร่อนไว้แล้วลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ถ้ายังมีน้ำตาลที่จับตัวกันเป็นก้อนอยู่ก็พยายามบี้ๆให้กระจายตัวนะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ตรงนี้เราไม่ต้องคนนานมากนะคะ เอาแค่พอเข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งใส่เนยละลายลงไปนะคะ แบ่งใส่ 3 ครั้งนะคะ ใส่ครั้งที่ 1 คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็ใส่ครั้งที่ 2 คนให้เข้ากัน ใส่ครั้งที่ 3 คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี ในขั้นตอนของการคนส่วนผสมเข้ากันนี้เราจะไม่ใช้เวลานานเกินนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่กล้วยหอมที่เราบดเตรียมไว้แล้วลงไปนะคะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่นนะคะ เราใช้แบบดิบได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นเม็ดเล็กจะสุกไปพร้อมกับขนมเลยนะคะ แต่ถ้า ในเมนูอื่นที่เป็นใช้แบบเต็มเม็ด อันนั้นควรที่จะต้องอบก่อนนะคะ พอคนเข้ากันดีแล้วก็มาจัดการเทลงพิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้นุ้ยใช้พิมพ์ 3219 นะคะ จะได้ทั้งหมด 13 ถ้วยค่ะ เราจะเทให้เกือบๆเต็มขอบพิมพ์นะคะ พอเตรียมส่วนผสมลงพิมพ์เสร็จแล้วก็มาเตรียมนูเทลล่าใส่ถุงบีบค่ะ ใช้ประมาณ 2 ช้อนนะคะ เราก็จัดการบีบลงบนหน้าขนมเป็นลวดลายตามชอบเลยค่ะ หลังจากบีบครบทั้งถาดแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ไม้ปลายแหลมตกแต่งลวดลายกันอีกทีนะคะ เราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ วาดลวดลายวาดวนไปวนมาหรือลากขึ้นลากลงอันนี้ตามแต่เราชอบเลยนะคะ พอทำครบแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างเป็นเวลาประมาณ 25-30 นาทีนะคะ แต่วันนี้นุ้ยจะแบ่งไป 2 ชิ้นไปเข้าหม้ออบลมร้อนและอีก 2 ชิ้นไปนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันว่าออกมาแล้วเนื้อขนมเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้อบเสร็จแล้วจากเตาอบนะคะ ออกมากลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนรูปนี้ด้านซ้ายมือจะเป็นส่วนที่อบจากเตาอบนะคะ และส่วนด้านขวารูปที่อยู่ด้านล่างจะอบในหม้ออบลมร้อน ด้านบนจะเป็นแบบนึ่งนะคะ เรามาดูเปรียบเทียบกันค่ะ เดี๋ยวมาผ่าให้ดูเนื้อขนมด้านในเปรียบเทียบกันนะคะ ชิ้นแรกนี้เป็นแบบอบในเตาอบนะคะ เนื้อขนมออกมาจะประมาณนี้เลยค่ะ จะมองเห็นเป็นชิ้นของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยเป็นบางส่วนค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนชิ้นที่2อันนี้อบในหม้ออบลมร้อนนะคะ เนื้อขนมจะคล้ายกับแบบอบในเตาอบเลยค่ะ แต่ว่าน่าจะกรอบกว่านิดนึง เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ความร้อนจากบนฝาหม้ออบลมร้อนนะคะ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นแบบนึ่งนะคะ จะสังเกตว่าสีด้านหน้าขนมจะอ่อนกว่าแบบอบในเตาอบกับหม้ออบลมร้อนนะคะ แต่ว่าเนื้อขนมด้านในนั้นไม่แตกต่างกันมากนะคะ อาจจะต่างตรงที่มีความนุ่มมากกว่านิดนึง เพราะว่าเป็นการสุกด้วยไอน้ำนะคะ ในส่วนของการเก็บรักษาขนมตัวนี้เราสามารถวางไว้ที่อุณหภูมิห้องได้ไม่เกิน 3 วันนะคะ หลีกเลี่ยงแสงแดดหรืออากาศที่ร้อนจัดนะคะ ถ้าแช่ตู้เย็นก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ ถ้าอยากเก็บนานกว่านั้นเข้าช่องฟรีซอยู่ได้ 1-2 เดือนนะคะ เวลาจะเอาออกมาทานก็เอามาอุ่นซ้ำในเตาอบหรือหม้ออบลมร้อนหรือมานึ่งซ้ำใหม่นะคะ ในส่วนของแพ็กเกจ ในรูปตัวอย่างหนูจะใส่ในถุงแก้วขนาด 4x6 นิ้วนะคะ แล้วก็มัดปากถุงด้วยลวดมัดปากถุงค่ะ ติดสติ๊กเกอร์ thank you หรือว่าสติ๊กเกอร์โลโก้ร้านนิดหน่อยอันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ สามารถนำไปขายได้ในราคาชิ้นละ 15 บาทได้ค่ะ ต้นทุนรวมทั้งสูตรจะอยู่ที่ 82 บาท อันนี้เฉพาะวัตถุดิบนะคะ ไม่รวมค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแรง ค่าเช่าหน้าร้านอะไรก็แล้วแต่เฉลี่ยแล้วต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละ 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ